ทุกคนคะคือว่าเราแต่งเพลงให้คุณฟรีนสโรชาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำไงให้พี่ฟรีนเขาได้ฟังเพลงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณฟรีนสโรชาผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ให้รู้เอาไว้เลยว่าเราแต่งเพลงให้พี่ฟรีนนะ หวังว่าเพลงนี้จะทำให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาฟังมีวันและคืนที่ดีได้นะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าณขณะนี้ at this moment ค่ะ
มีเธอตอนนี้ ก็ดีที่สุดแล้ว มีเธอแบบนี้ ข้างกายก็ไม่เหงา ฉันเป็นคนที่โชคดี เพราะมีเธออยู่ตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องได้มา ทั้งจักรวาลก็ไม่เป็น มีเธอตอนนี้ ก็ดีที่สุดแล้ว มีเธอแบบนี้ ข้างกายก็ไม่เหงา ฉันเป็นคนที่โชคดี เพราะมีเธออยู่ตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องได้มา ทั้งจักรวาลก็ไม่เป็นไร